โอเล่ซุปเปอร์สตรอเบอรี่ใหม่ ลูกอมวิตามินซีสูง
Breaking Now 17 นาฬิกากับพิมพนิษฐ์ค่ะ เลขาธิการปปช.ไม่ทราบถึงเรื่อง 28 สนช.ที่ยื่นฟ้อง พร้อมกับยืนยันด้วยว่ามติของปปช.นั้นเป็นเห็นชอบด้วยกฎหมาย สนช.ทำหน้าที่เหมือนกับสว.จึงจำเป็นจะต้องมีการขอยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินค่ะ นายสรรเสริญพลเจียกเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.กล่าวถึงกรณีพลเอกนพดลอินทปัญญากับสมาชิกสภานิติบัญญัติหรือสนช.รวม 28 คนยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางกรณีปปช.ให้สนช.ยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินว่าการที่พลเอกนพดลและพวกให้เหตุผลว่าสนช.ไม่ใช่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนั้นปปช.เห็นว่าสนช.ทำหน้าที่เหมือนกับสว.ถือเป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองจึงต้องยื่นแสดงบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินหากศาลรับรองคำร้องของพลเอกนพดลทางกรรมการปปช.จะทำคำให้การแก้คำฟ้องเพื่อยื่นต่อศาลจึงต้องรอดูต่อไปว่าศาลจะมีคำสั่งอย่างไร ที่ประชุมรัฐมนตรีคลังอาเซมระบุว่ายุโรปและเอเชียควรจะมีการยกระดับความสัมพันธ์ทางพันธมิตรมากกว่านี้เพื่อเอื้อต่อการค้าการลงทุนและการเติบโตของเศรษฐกิจ รัฐมนตรีคลังอิตาลีนายปีเอคาโลปาดวนกล่าวเปิดการประชุมรัฐมนตรีคลังเอเชียยุโรปหรืออาเซมครั้งที่ 11 ว่ายุโรปและเอเชียจำเป็นต้องส่งเสริมการขยายตัวทางเศรษฐกิจผ่านการยกระดับความร่วมมือที่จะเอื้อต่อกระแสการลงทุนและการค้าโดยพร้อมกับย้ำว่าเป็นเรื่องสำคัญในทางเศรษฐกิจที่ชาติสมาชิกอาเซมจำเป็นต้องร่วมมือกันในหลายด้านพร้อมเรียกร้องให้ทุกฝ่ายร่วมมือกันทำงานทั้งยังหวังให้สองฝ่ายเกิดความเชื่อมโยงอย่างแข็งแกร่งในทั้งด้านการเงินและการค้าเพื่อให้อาเซมมีบทบาทมากขึ้นในระดับโลก ช่วงต่อไปพบกับตรงประเด็นข่าวค่ำ 17:30 น.ค่ะ